สวัสดีครับ กับผมวิทยาสารสนเทศ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาริส พบกับเราทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งกับ อี พี ที่ เก้า ว่าด้วยหมวด สอง สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ ในมาตรา สามสิบห้า ถึงมาตรา สี่สิบ นะคะ
ครับ ในหมวด สอง อย่างที่เคยบอกไว้ใน อี พี เจ็ด ว่ามีมากถึง ยี่สิบเอ็ด มาตรา คือมาตรา ยี่สิบ ถึงมาตรา สี่สิบ เลยครับ
ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มที่มาตรา สามสิบห้า ว่าด้วย มาตรา สามสิบห้า นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระ เลขาธิการพ้นจากตำแหน่ง เมื่อ หนึ่ง ตาย สอง ลาออก สาม ขาดคุณสมบัติตามมาตรา สามสิบ หรือมีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา สามสิบเอ็ด สี่ คณะกรรมการมีมติให้ออกเพราะบกพร่องหรือทุจริตต่อหน้าที่ มีความประพฤติเสื่อมเสีย หรือหย่อนความสามารถ หอง ห้า คณะกรรมการให้ออก เพราะไม่ผ่านการประเมินผลการปฏิบัติงาน หก ออกตามกรณีที่กำหนดไว้ในสัญญาจ้าง หรือข้อตกลงระหว่างคณะกรรมการกับเลขาธิการ
มาตรา สามสิบหก ให้เลขาธิการภายใต้การควบคุมดูแลของคณะกรรมการกำกับดูแลด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ หรือกกม และกบส ต้องดำเนินการตามคำสั่งของคณะกรรมการกกม และกบส ภายใต้หน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง บริหารงานของสำนักงานให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามภารกิจของสำนักงาน และตามนโยบายและแผนว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ แผนปฏิบัติการเพื่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ นโยบายของคณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการ และข้อบังคับนโยบาย มติ และประกาศที่คณะกรรมการและกกม.กำหนด สอง วางระเบียบภายใต้นโยบายของคณะกรรมการและกกม.โดยไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมาย มติของคณะรัฐมนตรีและข้อบังคับนโยบาย มติ และประกาศที่คณะกรรมการและกกม.กำหนด สาม เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานและลูกจ้างของสำนักงาน และประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานและลูกจ้างของสำนักงาน ตามข้อบังคับของกบส และระเบียบของสำนักงาน สี่ แต่งตั้งรองเลขาธิการหรือผู้ช่วยเลขาธิการ โดยความเห็นชอบของคณะกรรมการเพื่อเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานของเลขาธิการตามที่เลขาธิการมอบหมาย ห้า บรรจุ แต่งตั้ง เลื่อน ลด ตัดเงินเดือนหรือค่าจ้าง ลงโทษทางวินัยพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานตลอดจน ให้พนักงานและลูกจ้างของสำนักงานออกจากตำแหน่ง ทั้งนี้ตามข้อบังคับของกบส และระเบียบของสำนักงาน หก ปฏิบัติการอื่นใดตามข้อบังคับนโยบาย มติ หรือประกาศของกบส หรือกกม.
ในกิจการของสำนักงานที่เกี่ยวกับบุคคลภายนอก ให้เลขาธิการเป็นผู้แทนของสำนักงาน ภายใต้ขอบเขตที่ได้รับการแต่งตั้งโดยคณะกรรมการ เลขาธิการอาจมอบอำนาจให้บุคคลใดในสังกัดของสำนักงาน ปฏิบัติงานเฉพาะอย่างแทนก็ได้ ทั้งนี้ตามข้อบังคับที่กบสกำหนด ในกรณีที่ไม่มีเลขาธิการหรือเลขาธิการไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้รองเลขาธิการที่มีอาวุโสตามลำดับ รักษาการแทน ถ้าไม่มีรองเลขาธิการหรือรองเลขาธิการไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ ให้คณะกรรมการแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมมารักษาการแทน
มาตรา สามสิบเจ็ด การบัญชีของสำนักงานให้จัดทำตามแบบและหลักเกณฑ์ที่กบสกำหนด โดยให้คำนึงถึงหลักสากลและมาตรฐานการบัญชี มาตรา สามสิบแปด ให้สำนักงานจัดทำงบการเงินและบัญชี แล้วส่งผู้สอบบัญชีภายใน เก้าสิบ วัน นับแต่วันสิ้นปีบัญชี ให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน หรือผู้สอบบัญชีรับอนุญาต ที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินให้ความเห็นชอบ เป็นผู้สอบบัญชีของสำนักงาน และประเมินผลการใช้จ่ายเงิน และทรัพย์สินของสำนักงานทุกรอบปี แล้วทำรายงานผลการสอบบัญชี เสนอต่อกบส เพื่อรับรอง
มาตรา สามสิบเก้า ให้สำนักงานจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปี เสนอคณะกรรมการและรัฐมนตรี ภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับแต่วันสิ้นปีบัญชี และเผยแพร่รายงานนี้ต่อสาธารณชน รายงานผลการดำเนินงานประจำปีตามวรรคหนึ่ง ให้แสดงรายละเอียดของงบการเงินที่ผู้สอบบัญชีให้ความเห็นแล้ว พร้อมทั้งผลงานของสำนักงาน และรายงานการประเมินผลการดำเนินงานของสำนักงานในปีที่ล่วงมาแล้ว การประเมินผลการดำเนินงานของสำนักงานตามวรรคสอง จะต้องดำเนินการโดยบุคคลภายนอกที่กบสให้ความเห็นชอบ
และมาตรา สี่สิบ ให้รัฐมนตรีมีอำนาจกำกับดูแลโดยทั่วไป ซึ่งกิจการของสำนักงานให้เป็นไปตามหน้าที่และอำนาจของสำนักงาน กฎหมาย แผนยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายและแผนของรัฐบาล และมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง เพื่อการนี้ให้รัฐมนตรีมีอำนาจสั่งให้เลขาธิการชี้แจงข้อเท็จจริง แสดงความคิดเห็น หรือทำรายงานเสนอ และมีอำนาจยับยั้งการกระทำของสำนักงาน ที่ขัดต่อหน้าที่และอำนาจของสำนักงาน กฎหมาย แผนยุทธศาสตร์ชาติ นโยบายและแผนของรัฐบาล หรือมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการดำเนินงานของสำนักงานได้
ครับ ดังนั้นที่เราทั้งสองคนพูดมาทั้งหมด สรุปรวมเลยว่า ในหมวด สอง นี้กล่าวถึง คุณสมบัติ หน้าที่และอำนาจ ที่เป็นเกณฑ์กำหนดให้ผู้ปฏิบัติหน้าที่ และพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเอง และใน อี พี นี้เราต้องขอกล่าวคำว่า ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
แล้วมาเจอกันใหม่ในหมวด สาม อี พี ที่ สิบ ดิฉันอาริส และคุณวิทยาสารสนเทศ ขอจบ อี พี นี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ